สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกออกง่ายได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเสงหะไทยราชนะคะ คลิปนี้เราพามาชมกับรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ภายในกว้างออปชั่นคุ้มราคาถูกสุดๆเลยสำหรับ MITSUBISHI PAJERO Sport คันนี้นะคะ รุ่น 2.5 GT ปี 2013 นั่นเองเป็นระบบเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ รถบ้านมือเดียวประวัติดีไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน 100%คันนี้เน้นใช้งานเดิมๆจากโรงงานค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยนะได้เป็นสีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมกับตัวรุ่นท็อปหนึ่งก็จะได้ออปชั่นจัดเต็มทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีที่ฉีดล้างโคมไฟด้านหน้ามาให้ด้วย กระจังหน้าคันนี้เป็นดีไซน์โครเมียมนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวด้านล่างกันชนที่ตกแต่งมาให้แบบโทนสปอร์ตเลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ปกติหน้าป้ายวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะจะอยู่ที่ 478,000 บาท แต่คลิปนี้ปุกให้ส่วนลดคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ตัวนี้ปุกลดให้เหลือเพียงแค่ 358,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วนลดเป็นแสนกันเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อเดิมโรงงานนะซีรีส์ยางนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้เป็น standard เดิมโรงงานอยู่ที่ขอบ 17 นิ้ว และได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2022 เอาสิคุณผู้ชมยางปีใหม่กันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างอันนี้รุ่นแบบพับเก็บได้แล้วนะ แล้วก็เป็นตัวระบบไฟฟ้ารอบคันเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ที่จับประตูเป็นดีไซน์โครเมียมนะคะคุณผู้ชมค่ะมีราวบันไดด้านล่างมาให้แบบขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายกันอีกด้วยนะคะ ภายในของตัวรถนะคะคันนี้ด้านในกว้างขวางนั่งสบายมากๆเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสวยๆคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนพร้อมดูหนังกันได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นระบบแอร์แบบออโต้นั่นเองนะคะ ยังมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้กันอีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นนะแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของตัวด้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีชุดแต่งสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้อีกด้วยนะคะ ด้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะจะเป็นไฟท้ายเดิมสวยไม่มีร่องรอยแตกร้าวแล้วก็ได้เป็นกันชนที่เสริมชุดแต่งนะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 4 จุดด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมาพร้อมกับภายในนะคะ ที่กว้างนั่งสะดวกสบายมากๆ อย่างตัวเบาะแถว3เนี่ยนะปุกได้ลองนั่งไปแล้วนะคะ มันจะเหลืออีกประมาณคืบหนึ่งสำหรับตัวพื้นที่หว่างขานะคะ อาจจะนั่งชันหน่อยแต่ว่ากว้างแล้วก็สบายไม่อึดอัดนะพื้นที่หัวเนี่ยก็จะเหลือประมาณกำปั้นหนึ่งอะสำหรับตัวเบาะแถว 3 ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับภายในแอร์ราวทั้ง 3 แถวตอนร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ซอกสีก็เป็นซอกแห้งๆสีเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดกันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวสีแห้งๆสีเดิมๆจากโรงงานไม่เคยมีการสาดสีทำสีมา ไม่เคยพลิกคว่ำอุบัติเหตุใดๆมาก่อน แล้วก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้าแบบรอบคันกันอีกด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะเป็นมิดอาร์ครอยดอทเดิมมาแบบนี้ ไม่เคยมีการเดินตะเข็บมาใหม่อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้เป็นภายในตัวเบาะหนังนะคะ นั่งสบายแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้ากันอีกด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างเนี่ยพับเก็บปรับมุมมองได้แบบไฟฟ้ามีระบบ cruise control มีตัว paddle shift มาให้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมคะคันนี้เลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ 118,000 กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราพาไปชมเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรดีเซลนะคะ เป็นตัว Common Rail DID นะ ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมพวกสายพาน timing ลูกรอกอะไรเพิ่งเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมใหม่กริบนะคะ ตัวนี้โครงสร้างบอดี้รถเดิมจากโรงงานไม่เคยแต่งเครื่องมานะคะ ไม่เคยอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ ไม่มีบุบไม่มีถึงขาดไม่มีอุบัติเหตุใดๆอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะราคาโปรโมชั่นเหลือแค่ 358,000 บาทคุณผู้ชมส่วนลดเป็นแสนขนาดนี้มีใครไม่อยากได้บ้าง โอ้โห บอกเลยว่าพลาดมากนะคะ ไม่ต้องคิดนานไม่ต้องคอยนานเลยคุณผู้ชมค่ะคันนี้สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 0989807503 นะคะ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกัน คลิปนี้สำหรับต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ